สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถสวยพร้อมใช้งานสภาพงามๆจัดไปเลยครับกับ Honda Civic FD นางฟ้านะครับ มือเดียวป้ายแดงไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำไม่เคยแต่งซิ่ง ไม่เคยติดแก๊สนะครับ 219,000 บาทนะครับ ผ่อน 3,900 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปีนะครับ สุดคุ้มแน่นอน คันนี้เป็นปี 2011 แท้นะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ เป็นโฉมไมเนอร์เชนนะครับ ไฟท้ายแปดเหลี่ยม รถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ใครได้ไปยินดีด้วยครับ สภาพนี้ราคานี้หาได้ไม่ง่ายแน่นอนนะครับ ใครที่เข้าใจสนใจจองได้ทันทีครับ ผมรับประกันว่าได้รถแน่นอน จองได้เลยครับ ช้าอดแน่นอนครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ ตัวนี้พวงมาลัย multifunction นะครับ Center Lock Airbag ABS Disc Brake นะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าครับ รถอยู่ในสภาพที่งามมากๆเลยนะครับ ไม่เคยชนนะครับ ไม่เคยชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำใครที่สนใจเข้าใจถูกใจ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ Honda Civic FD นางฟ้าปี 2011 นะครับ เป็นรถมือเดียวนะครับ เจ้าของเดิมข้าราชการตำรวจนะครับ คันนี้ไมล์แท้ 250,000 กิโลเมตรโดยประมาณ Honda Civic FD นะครับ กว้างขวางนั่งสบาย มาชมมาเช็คนะครับ อยู่บ้านไกลไม่สะดวกกลัวไม่ทัน จองได้เลยนะครับ ไม่น่าจะจอดนานครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะหายไปแล้วครับ ใครที่สนใจเข้าใจนะครับ มาชมดูได้ครับ กับสภาพและราคาเปิดมาแบบเย้ามากๆเลยนะครับ ราคาสภาพสุดคุ้มแน่นอนใครได้ไปยินดีด้วยเลยครับ รถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ รถไม่เคยชนหนักตัดต่อ ไม่เคยติดแก๊ส ไม่เคยแต่งซิ่งนะครับ เปิดโปรโมชั่นแบบเน้นออกไวๆ มาเลยครับ มาเลยครับ ใครที่สนใจและกำลังหาห้ามพลาดนะครับ สภาพเนียนกริบเลยนะครับ ภายนอกภายในสีขาวสีสวยเงาฉ่ำนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ช่วงล่างนิ่มๆครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบและสนใจผมนำเสนอให้กับสมาชิกที่กำลังหา FD นะครับ นานๆจะเจอและเจอในสภาพแบบนี้ราคานี้ใครได้ไปบอกเลยครับว่าสุดคุ้มแน่นอน รถสวยรถคัดรถเช็คเรียบร้อย คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็น เราคัดและเช็คให้เรียบร้อยนะครับกล้าการันตีว่าไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบถูกต้องการันตีการโอนนะครับโอนไม่ได้เราซื้อคืนนะครับ ก็เป็นตัวเลือกที่งามมากๆนะครับ สมาชิก FD สมาชิก Civic ถ้าชอบถ้าสนใจถูกใจเข้าใจจัดได้จัดครับ รีบจองนะครับรับประกันได้รถแน่นอนจอดไม่นานพรุ่งนี้ก็ไม่น่าจะอยู่แล้วนะครับ บอกเลยว่า คุ้มสุดๆนะครับ ราคานี้สภาพนี้